สวัสดีครับ แอดมินกับสวัสดีพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับผม มาแล้วครับ มาด่วนๆครับพี่น้อง ปู่สารคามครับผม เพิ่นให้มาใหม่ครับผม ปู่เพิ่นบอกว่าฝันดีครับผม ฝันเห็นเลขเป็นโตเลยครับผม มั่นใจหลายครับงวดนี้ ปู่เพิ่นบอกเนาะครับเนาะ สำหรับผู้ที่ติดตามเนาะครับเนาะ เลขปู่สารคามอยู่เนาะครับเนาะ มื้อนี้ปู่ได้ให้มาแล้วครับ แบบเน้นๆเลยครับพี่น้อง แอดมินก็ได้ติดตามมาให้แล้วเด้อครับเด้อ ปู่สารคามครับผม มาด่วนๆเลยครับ ปู่บอกว่าเลขสองตัวนะครับเนาะ เด่นนะครับ เด่นๆเลยครับผม ปู่ให้มาก็คือนะครับ ตัวเด่นเลยครับ 56 เด้อพี่น้อง 57 59 67 นะครับเด้อ เด่นๆเลยครับว่าปู่เพิ่นว่าเนาะครับเนาะ นี่ มั่นใจครับ ส่วนตัวรองก็ 81 เด้อพี่น้อง 22 ครับ 33 ครับผม เป็นเลขสองตัวเนาะครับเนาะ ปู่เพิ่นบอกว่าฝันดีคักครับผม ส่วนสามตัวเนาะครับเนาะ นี่ก็เน้นๆกันครับผม 567 เด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็ 795 ครับผม ก็ให้พี่น้องนะครับเนาะ ได้เอาไปเป็นแนวทางนะครับเนาะ ในการเสี่ยงโชคต่อไปครับผม แอดก็ได้มานำเสนอให้แล้วนะครับเนาะ มาแบบด่วนๆครับผม ก็อยู่ที่การตัดสินใจของพี่น้องเนาะครับเนาะ ในการซื้อลอตเตอรี่หรือสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะครับเนาะ แอดก็เป็นแค่แนวทางครับ เป็นส่วนกลางนะครับ แนะนำเป็นแนวทางเนาะครับเนาะ ในการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเนาะครับเนาะผม ขอพี่น้องทุกคนครับผม ทุกท่านครับผม โชคดีครับ ในวันที่ 1 นะครับผม ธันวานะครับเนาะ 63 เนาะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้แอดสวัสดีครับผม